thank you ด้วยพระองค์ทรงเป็นเช่นร่มฉัดสมเป็นขัตติยานีที่สูงส่งชาวประชาอุ่นใจร่มใจรรงสุขดำรงจำเริญมาเนิ่นนานด้วยพระองค์ทรงเป็นเช่นเข็มทิศชี้ถูกผิดมีค่ามหาศาลใต้เมตตาบารมีทวีการสุขสำราญยิ่งลำทะนำทาง ทรงเป็นหลักปักแน่นแก่นประเทศทั่วทุกเขตพระองค์ทรงสรนสร้างทุกหมู่บ้านตำบลคนทุกบางเป็นแบบอย่างยิ่งใหญ่ไทยร่มเย็นร้อยมะลิเป็นมาลัยถวายแม่ผู้ทรงแผ่พระไทยให้มองเห็นทั่วไทยพร้อมน้อมคุณบุญบำเพ็ญขอพระเป็นมิ่งขวันนิรันเทิญ ด้วยกล้าวด้วยกระหมอ่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้านายทวัชชัยวรพงษ์พัฒนายกเทศมนตรีพร้อมคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลพนักงานเทศบาลพ่อค้าประชาชนชาวเทศบาลตำบลว่ยอด